การนำเสนอแผนการสอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ หนึ่ง ระดับ ปวส หนึ่ง รหัส สามศูนย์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  ขีดสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง กลุ่มสมรรถนะกิจกรรมเสริมหลักสูตร สมรรถนะรายวิชามี สี่ ข้อ หนึ่ง ปฏิบัติตนตามระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพ สอง วางแผนและดำเนินกิจกรรมองค์การวิชาชีพตามหลักการ กระบวนการ ลักษณะและวัตถุประสงค์ของกิจกรรม สาม ใช้กระบวนการกลุ่มและการเป็นผู้นำผู้ตามในการจัดและร่วมกิจกรรมองค์การวิชาชีพ สี่ ประเมินผลและปรับปรุงการจัดและร่วมกิจกรรมองค์การวิชาชีพ สมรรถนะและการแบ่งหน่วย สมรรถนะในวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ หนึ่ง มีทั้งหมด สี่ ข้อ การแบ่งหน่วยการเรียนรู้แบ่งออกเป็น สาม หน่วยการเรียนรู้ หน่วยที่ หนึ่ง ระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพ อยู่ในสมรรถนะที่ หนึ่ง หน่วยที่ สอง วางแผนและปฏิบัติกิจกรรมองค์การวิชาชีพตามหลักการ อยู่ในสมรรถนะที่ สอง กับ สาม หน่วยที่ สาม ประเมินผล ปรับปรุง และนำเสนอ อยู่ในสมรรถนะที่ สี่ วิธีการประเมินผล หน่วยที่ หนึ่ง งานที่มอบหมาย สิบ คะแนน หน่วยที่ สอง งานที่มอบหมาย สี่สิบ คะแนน หน่วยที่ สาม งานที่มอบหมาย สามสิบ คะแนน รวมเป็น แปดสิบ คะแนน รายละเอียดการแบ่งคะแนน รายวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ หนึ่ง เป็นรายวิชาที่ประเมินตามสภาพจริง การแบ่งคะแนนดังนี้ ด้านจิตวิสัย ยี่สิบ คะแนน ประกอบด้วยเวลาเรียน สิบ การร่วมกิจกรรม สิบ กิจกรรมสาขา มี สอง กิจกรรม หนึ่ง คือกิจกรรมการเชิญวิทยากร สอง กิจกรรมการเลือกประธาน ด้านทักษะพิสัย แปดสิบ คะแนน หน่วยที่ หนึ่ง สิบ คะแนน ใบงาน หน่วยที่ สอง สี่สิบ คะแนน ใบงาน การบริการชุมชนและจิตอาสา งานศูนย์บ่มเพาะ หน่วยที่ สาม สามสิบ คะแนน ใบงาน รวม หนึ่งร้อย คะแนน วิธีการสอน บรรยาย กิจกรรมถามตอบ กิจกรรมกลุ่ม การนำเข้าสู่บทเรียนด้วยเหตุการณ์ข่าวสารในปัจจุบัน ผู้สอนชี้แจงรายละเอียดการวัดประเมินผลในรายวิชา ใส่เนื้อหาเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับขององค์กรในคลาสรูม ผู้สอนผู้เรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นอกเวลาและเรียนรู้ได้ทุกที่ กิจกรรมในในห้องเรียน ผู้สอนออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ โดยจัดกิจกรรมกลุ่มให้แบ่งกลุ่ม สาม กลุ่ม กลุ่มละ สิบห้า คน ในการบริการชุมชนและจิตอาสา ในการบริการชุมชนและจิตอาสา เราจะเป็นการบริการในการจัดทำการบริการวิชาการให้ความรู้ในการทำบัญชี โดยการจัดทำเป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่ผ่านโซเชียล YouTube Facebook และให้นักศึกษาเนี่ยสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง ผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวก และให้คำปรึกษา ยกตัวอย่างการจัดทำใบงานที่หนึ่ง เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพ ก็ให้นักศึกษาสรุปความรู้รูปแบบแผนผังความคิด แล้วให้แชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่ม และให้นำเสนอเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ใบงานของวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพหนึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ใบงาน ประกอบไปด้วยใบงานที่หนึ่ง เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพ สิบ คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่หนึ่ง ใบงานที่สอง เรื่องเขียนปัญหาในการจัดทำโครงการ การเลือกหัวข้อในการจัดทำโครงการบริการชุมชนและจิตอาสา จัดทำแบบอนุมัติการบริการชุมชนและจิตอาสา สิบ คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่สองและสาม ใบงานที่สาม เรื่องจัดทำโครงการบริการชุมชนและจิตอาสา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน สิบ คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่สองและสาม ใบงานที่สี่ เรื่องรายงานการประชุมรายงานผลการบริการชุมชนและจิตอาสา สิบ คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่สองและสาม ใบงานที่ห้า เรื่องการสร้างธุรกิจพิชิตเป้าหมายสู่ความสำเร็จในอาชีพ สิบ คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่สองและสาม ใบงานที่ห้านี้เป็นการบูรณาการงานศูนย์บ่มเพาะ ใบงานที่หก เรื่องรูปแบบรายงาน รูปเล่มรายงาน การทำสถิติแบบประเมินผ่านโปรแกรม Excel อยู่ในสมรรถนะข้อที่สี่ ยี่สิบ คะแนน ใบงานที่เจ็ด เรื่องการนำเสนอผลงาน การสร้างแผ่นพับใบความรู้ สิบ คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่สี่ รวม แปดสิบ คะแนน สื่อที่ใช้ประกอบการสอน Google Classroom Google Meet YouTube Kahoot Canva การบูรณาการสถานประกอบการ เรื่องการปรับตัวเรียนรู้งานให้เร็วคิดให้ไว และเรียนรู้จะเติบโตได้พร้อมกับปรับตัวในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการทำงานผิดพลาดล้มแล้วต้องลุกให้ไว โดยผู้สอนได้นำไปสอดแทรกอยู่ในการจัดทำใบงาน การจัดทำโครงการบริการจิตอาสาในงานศูนย์บ่มเพาะ ก็คือให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันเป็น กลุ่มเป็นทีม มอบหมายงานให้เขาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็แสดงความคิดเห็น ถ้าเราเขาทำงานผิดพลาดก็ให้เขาได้คิดวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขปัญหา ให้เกิดการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว การบริการชุมชนและจิตอาสา เป็นการให้ความรู้ทางด้านบัญชีในการทำบัญชีครัวเรือนผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรี เช่นแอป My Money Lover เป็นการจัดทำคลิปวิดีโอ ให้ความรู้ทางวิชาการ แล้วก็นำไปเผยแพร่ ศูนย์บ่มเพาะก็บูรณาการในเรื่องของใบงาน เรื่องการสร้างธุรกิจพิชิตเป้าหมายสู่ความสำเร็จในอาชีพ ก็ให้นักศึกษาเนี่ย คิดว่าเขาอยากจะทำธุรกิจอะไร แล้วก็มา แชร์กัน แล้วก็เลือกธุรกิจที่เขาอยากจะทำมาหนึ่งธุรกิจ พอได้ธุรกิจแล้วเราก็จะเปิดรับสมัครนักศึกษาที่สนใจ อยากมีอาชีพสร้างรายได้ของตัวเองระหว่างเรียน หรืออาจจะต่อยอดในอนาคต ในการทำธุรกิจส่วนตัว ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ